ครับ สวัสดีครับ สวนป่าโซล่าเซลล์ วันนี้เรามีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟสปอตไลท์ของศาลพระภูมินะครับ เราจะมี สาม สีให้เลือกนะครับ มีตัวสีขาว สี warm แล้วก็สี อาร์ จี บี นะครับ เรามาดูส่วนประกอบเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ มีตัวแผง แผงโซล่าเซลล์ แล้วก็จะมีตัว ตัวไฟนะครับ ตัวนี้ยาว สิบ เมตรนะครับ สิบ เมตร สามารถเอาไปติดที่ศาลพระภูมิได้เลย แล้วก็ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีโหมดนี่ มีโหมดให้ปรับ ให้ปรับระดับนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม on off ส่วนตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวขานะครับ เอาไว้ยึดกับตัวด้านหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นขาเอาไว้ต่อตรงนี้นะครับ นี่เสียบเข้าหากัน ให้มันยาวนี่ ตรงนี้เราก็จะเอาเสียบเข้าไปนะครับ มันมีเขี้ยว เสียบให้มันตรงนะครับ นี่ อย่างนี้ แล้วเราก็จะหมุนตัวด้านข้างนะครับ หมุน หมุนยึดให้มันแน่น นี่ครับ หรือถ้าเกิดเราจะปรับให้มันโดนแดดนี่ เราก็ปรับ พอปรับเสร็จแล้วแล้วเราก็หมุนล็อกให้แน่น นี่ อย่างนี้ครับผม นี่ สามารถนำไปติดได้เลยครับ ค่าไฟศูนย์บาทนะครับ ใช้ไฟฟรีไปเลย ยาวๆเลยครับ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าส่ง สามสิบ บาทนะครับ แต่โปรโมชั่น สอง ตัว สอง ตัว ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ถ้าเกิดสนใจก็ทักผมมาได้นะครับ ที่ใต้คลิป หรือไม่ก็แอดไลน์สวนป่าโซล่าเซลล์ แอท หนึ่งศูนย์หนึ่ง พี เอช เจ เอช ที หรือว่าโทร ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าห้า สองศูนย์สองสาม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ